ครับผมก็อยู่ที่สนามหลวงสองเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ ตอนเช้าก็มีลูกค้ามา ทดลองฟังเสียงนะครับน่าจะสนใจชุด Nexo นะครับชุด หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาทนะครับผม
น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้า ที่ที่เฮา
ครับ
สวัสดีครับเอฟซีพี่พจน์ทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับผม ครับผม
เจอกันอีกแล้วเนาะเพิ่งกลับมาจากภาคเหนือนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันวันนี้ขึ้นทางเหนือกับขึ้นอีสานแยกเป็นสองสามคัน
ครับผม อ๋อก็คือปีใหม่นี้ไม่หยุดใช่ไหมครับคุณทอง
ไม่หยุดนะครับ ลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องโอนเงินนะของผมไม่ต้องโอนเงินจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับ
อ๋อ <laughs> ครับผม
เน้นเมื่อเช้านี้ก็โทรมาบอกว่าโอนเงินให้ใครร้านไหนก็ไม่รู้โทรมาหาผม
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ไม่ได้ของครับผมนี่แหละครับเป็นแบบนี้เนาะ
อันอันนี้คืออันนี้อันนี้คือบอกกันก่อนนะครับ
เราดูของกันก่อน ใช่ใช่บอกไว้ก่อนผมจะไม่มีรับเงินโอนก่อนนะครับ เราผมจะรับเงินหน้าบ้านอย่างเดียวเลยเนาะถ้าใครบอกให้โอนอย่าโอนนะครับ
อืม อ๋อครับผม ครับผมช่วงปีใหม่
มิจฉาชีพมันเยอะเนาะช่วงนี้นะครับ
ช่วงปีใหม่เราก็ลุยตลอดนะครับ
ครับผมปีใหม่เราไม่หยุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ครับผม ชุดนี้เบสอ่ากลางสิบห้านะครับหัวจรวดสิบห้านิ้วนะครับ
สิบห้านะครับผม
ตัวนี้อยู่ที่พันวัตต์นะครับสองใบนะครับ
สองใบ
อ่าสองใบแล้วก็เบสสิบแปดสองใบนะครับ ครับผมตัวนี้ใส่อ่าโครงปั๊มนะครับสองพันวัตต์ลงไปนะครับ
ครับผม
ตัวนี้รับประกันครับ
ครับผม ครับผม
power เผื่อสี่คูณสี่นะครับ ของนากาชิเรานะครับ
อันนี้คือเผื่อไว้แล้วนะครับ
เผื่อไว้แล้วนะครับตัวนี้เผื่อไว้ในอนาคตเพิ่มตู้ได้เลยนะครับ
ครับผมก็คือ ในในอนาคตเราเพิ่มตู้ได้นะครับ
แล้วก็ อ่า power ขับเสียงกลางพันคูณพันขับสี่ใบได้อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ขับสิบห้าสี่ใบได้เหมือนเดิมนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ส่งถึงหน้าบ้าน
ราคานี้นะครับ
ดังสู้สี่ห้าหมื่นได้เลยนะครับ ลูกค้าผมบอกได้เลยนะ ชุดนี้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เบสสิบแปดกลางสิบห้านะครับเบาได้อัดได้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ครับแบรนด์นากาชิเราเลยเนาะ
อ๋อ ของนากาชินะครับก็คือ
ครับ ทุกอย่างเราผลิตเองมันเลยราคามันเลย
ทั้งชุด
ไม่ค่อยแรงนะครับแต่ต้องกันได้นะครับ
โอเคครับ
เรามีประกันตลอดอายุการใช้งานให้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้
ครับผม
ครับ หลังหนึ่งปีค่อยมาคิดค่าอะไหล่กันแค่นั้น
ครับผมก็คือปีใหม่ก็ลุยเต็มที่นะครับ
ครับ ครับปีใหม่เดี๋ยวเจอกันนะครับหน้าบ้านเลยนะครับผมไม่ได้หยุดกันนะครับรถสี่ห้าคันวิ่ง
ครับผม ครับผม
service กันอยู่นะครับตอนนี้
โอเคครับ
ถ้าวันอาทิตย์เจอกันที่กรุงเทพนะครับที่สนามหลวงสอง
ครับผมวันอาทิตย์ก็มาทดลองฟังเสียงได้ที่สนามหลวงสองนะครับ
ใช่ครับวันอาทิตย์เจอกันนะครับ ผมจะกลับเฉพาะวันอาทิตย์นอกนั้นตะเวนถึงหน้าบ้านลูกค้าตลอดครับ บางคนอยู่ต่างจังหวัดดูในโทรศัพท์ฟังในโทรศัพท์มันไม่รู้หรอกครับ เราลงโปรโมชั่นไข่สะเทือนกันไปนะครับก็ยังไงต้องไม่ได้หยาบคายอะไรนะครับแต่มันสะเทือนจริงๆนะครับผมลองมาอยู่หน้าตู้ผมดูแล้วจะรู้นะครับผม
ใช่ครับใส่สะเทือนรู้สึกรู้สึก เสียง โอเคครับผม
<laughs> คนเราก็อยู่ไม่ถึงร้อยปีครับอย่าไปซีเรียสมันนะครับเงินแค่นี้ทำให้เรามีความสุขได้ซื้อเลยครับ
ผมขอโทษครับ ครับผม
ผมดูแลให้ถึงหน้าบ้านนะครับ เราแยกเบสกันให้เห็นเห็นนะครับ ตัวนี้เรา มันสะเทือนจริงๆนะครับ ตัวนี้ปรับเบสได้ด้านด้านด้านหลังนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เงินแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ลูกค้าอัดได้เลยครับ เพิ่มในอนาคตได้เป็นสี่คูณสี่นะครับผม
อันนี้ก็คือเราเผื่อไว้แล้วนะครับ
แนะนำครับผมอยากได้ตัวหน้าเทอร์โบท้าย บี วี สูตรใหม่เราได้เลยนะครับ
อ๋อครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม
ตัวนี้ก็เป็นสูตรที่เราเอ่อโปรอยู่แล้วนะครับตัวนี้
ครับผมตัวนี้จะเป็นอ่าสายแบบไม่ได้เปิดเผื่อแผ่ชาวบ้านนะครับ นุ่มๆ อยู่ในบ้านนะครับ กลางแจ้งก็ได้นะครับเสียงตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ตัวนี้เอาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆรถยนต์นะครับ เจ็ตโคโยตี้มาหรือยัง นะครับเบสตัวนี้จะนุ่มลื่ นะครับ ตัวนี้นุ่ม ผมให้ปูนะครับ ยันปีใหม่เลยนะครับ ยันปีใหม่เลยนะครับผม
ครับผมโปรตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคุณเอาเบส
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเป็นชุดเดียวกันนะครับก็คือเราสามารถปรับปรับเปลี่ยนได้นะครับ
ของได้หกก็ได้นะครับชุดเดียวกัน อ่าเพราะว่าตัวเดียวกัน ปรับเปลี่ยนอ่าเรื่องเรื่องเรื่องเบสได้นะครับ
อ่าผมถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าๆจะรู้เลยนะครับ ว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นโปรขายดีนะครับขายดีมากนะครับผม
อ่าหน้า ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแรงไม้หน่อยสายโหดนะครับ
ครับผม
ดูตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เราเคยฟังเสียงกันแล้วยอดขายถล่มทลายนะครับตัวนี้
ครับผม อันนี้ อันนี้คือชุดสองคูณสองนะ
ชุดสองคูณสอง
ที่ว่าราคา
ล้วนๆนะครับ วันนี้มาสองคูณสองล้วนๆ
อ๋อ ก็มีก็มีลูกค้าถามว่ามีหนึ่งหมื่นสองพันห้ากับหนึ่งหมื่นสี่พันห้านะครับ
ใช่ครับผม
ที่เป็นสองคูณสองนะครับผม
ใช่ครับสองคูณสองเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วถ้าต้อง ถ้าต้องการชุดแบบอื่นก็สอบถามคุณต๋องโดยตรงนะครับผมเพราะว่า
ครับผมได้เลยครับ ยังไงเจอกันหน้าบ้านนะครับเนาะ
มีลูก มีลูกค้าสอบถามมาเยอะมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ คุณต๋องครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ถ้าอยาก รับฟังเสียงจริงนะครับ ก็ สนามหลวงสองทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะ
นก เจ้าบินใจเจิดนี้
ชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็คนก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ
หากเขานี่อยู่คนละกำตาย
ฝนตกนะครับเพื่อนๆ หลังจากอากาศร้อนมาหลายวันนะครับ
ป่าป่าไป บ่ควรคู่รจนาน้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าต้องคนใจต้องปลิวหาย บินไป คือ นกเจ้า น้องหักอายบ่
ขายดีต่อเนื่องนะครับ ก็ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตั้งเอ่อเปิดบูธอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็ขอเชิญนะครับ ท่านใดได้ยินเสียงอาจจะ ในโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อย เอ่อชัดเจนนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงระบบอัดเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ อ่าอยากให้มาทดลองฟังเสียงนะครับ จะได้รู้ว่าเออคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ผม โอเคครับ